สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับลีโอ อธิป วันนี้พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ วันอังคารที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์ อัปเดตยอดวิว เพลงใหม่ล่าสุดของน้องลีโอนะคะ ไม่เจอแม่ๆ มา 2 วัน บอกว่าเหงาและคิดถึง ดูท่านั่งนี้คือเหงาแน่ค่ะ ลูกชายอัปเดตโพสต์เมื่อประมาณ 11 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะ โพสต์ว่าเหงาจังคิดถึงแม่ๆ ทุกคนนะครับ 16 เจอกันที่คลอง 13 นะจ๊ะ แล้วก็อีโมจิยิ้มยิ้มมาให้หนึ่งอัน ลูกชายก็ได้เชิญชวนแม่ๆ FC ทุกท่านมาเจอกันที่งานประจำปีวัดธรรมราชเจริญผลคลอง 13 ชวนแม่ๆ ล่วงหน้า เผื่อแม่ๆ จะได้ล็อกคิวว่าง จะได้ไปให้กำลังใจลูกชายกันเยอะๆ นะคะ ลูกชายก็รอกำลังใจจากแม่ๆ นี้แหละ ต่อกันเลยค่ะ มาอัปเดตเพลงมาลัยเพลงใหม่ล่าสุดนะคะ ซิงเกิล 2 ของน้องลีโอนะคะ เพลงมาลัยตอนนี้ก็ติดเพลงมาแรงที่ 29 ตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็อยู่ที่ประมาณ 380,000 กว่าวิว ก็ยังขึ้นเรื่อยๆ นะคะ แม่ๆ ก็ต้องช่วยกันนะคะ เพลงนี้ปล่อยเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน ผ่านไปแล้ว 10 วัน ยอดวิวทะลุไปแล้ว 380,000 แม่ๆ เข้ามาฟังกันเยอะๆ เด้อ ช่วยๆ กัน แม่ๆ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าเรากดไลค์กดแชร์มันช่วยได้เยอะแน่นอนค่ะ นะ อย่าลืมกดแชร์ลงกลุ่มไปเลยค่ะ นะ คนที่ยังไม่รู้ก็จะได้รับรู้ด้วย แต่เพลงนี้ยอมรับว่าเพราะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ